นะคะ ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรบำรุงผิวขาวนะคะสำหรับสูตรบำรุงผิวขาวหรือว่าแม้กระทั่งสูตรในเรื่องของการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำก็มีหลายสูตรมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกทำดูได้นะคะ เป็นสูตรจากธรรมชาติอาจจะเห็นผลช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเห็นผลแบบยั่งยืนแบบถาวรแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนกับครีมที่ผสมสารเคมีหรือสารประหลอดนะคะ ตัวนั้นคือเห็นผลเร็วแต่ว่าไม่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ จะทำให้หน้าเราพังได้นะคะ ในสูตรจากธรรมชาตินะคะ ก็มีหลายสูตรมากเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีหลายสูตรจังเลย สรุปแล้วสูตรไหนดีนะคะ มุกก็จะขอตอบในตรงนี้เลยนะคะ ว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็ทดลองทำดูได้นะคะ ก็เหมือนกับเครื่องสำอางทั่วๆไปนะคะ ก็ยังมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เลยถูกต้องไหมคะ หรือว่าพวกสบู่ยาสระผมนะคะ ก็มีหลายๆยี่ห้อเลยใช่ไหมคะ บางคนอาจจะใช้สูตรนี้แล้วดี บางคนอาจจะใช้สูตรนี้แล้วไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกันกับสูตรธรรมชาตินะคะ ที่มุกนำมาแชร์ให้เพื่อนนะคะ แต่ละสูตรที่มุกนำมาแชร์มุกก็ทดลองกับตัวเองทุกสูตรเลยนะคะ ทดลองกับผิวหน้าตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าสูตรไหนดีสูตรไหนไม่ดีนะคะ สูตรไหนที่ดีก็จะนำมาแชร์ให้เพื่อนได้ทดลองทำกันนะคะก่อนที่จะไปฟังมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้มุกด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มุกจะลงในครั้งหน้านะคะสำหรับขั้นตอนและวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือน้ำสับปะรดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสับปะรดสดแล้วก็มาคั้นเอาน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสับปะรดกล่องก็ได้นะคะ ส่วนของน้ำสับปะรดนะคะ เขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเรานะคะ ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และก็ช่วยในเรื่องของพวกฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คือสรรพคุณของเขาคือเยอะมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนใช้น้ำสับปะรดประมาณ 2 ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนก็กะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ใช้มากใช้น้อยนะคะ และส่วนผสมที่เราจะใช้ผสมลงไปในวันนี้ก็คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อครีมของเขาคือจะไม่สวยเท่ากับเจลว่านหางจระเข้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ที่มีขายอยู่ตามเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าก็ได้นะคะ ที่เป็นซองประมาณซองละ 49 บาทนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้นะคะ มุกก็จะใช้ประมาณ 3 ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนๆจะกะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เนื้อครีมของเขาข้นกว่านี้เพื่อนๆก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนใช้ baby oil ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนไม่มี baby oil เพื่อนๆก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนหากระปุกครีมเก่าตักใส่บรรจุลงไปได้เลยนะคะ ในสูตรนี้ก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 14 วันนะคะ
นี่นะคะเราก็จะได้เป็นเนื้อเจลครีมสับปะรดที่เนื้อสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนของขั้นตอนวิธีใช้ก็ให้เพื่อนๆใช้บำรุงในช่วงตอนคืนได้เลยนะคะ ในสูตรนี้ก็สามารถทาบำรุงได้ทุกคืนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ นวดให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจะใช้ครีมบำรุงตัวอื่นทาทับอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะสำหรับในสูตรนี้เพื่อนๆก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ดีแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ปลอดภัยมากเลยนะคะ ในสูตรนี้คือมุกทดลองทำดูแล้วนะคะ ถือว่าดีอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำสับปะรดเขามีกรด AHA แล้วก็วิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยนะคะมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ